ครับบรรยากาศหลังหันครับผม โอ้หน้าหันมาเป็นหลังหันหลังจากโลกวิธีไอ้ขมอดเอายังมาตอนหมู
บ่แม่นของไง
ยังล่ะ
นี่นี่นี่
ตามหน้าครับ พี่ไส้นุ่มโจพี่ไส้นุ่มโจใช่ไง
โอ้พี่ชายใหญ่มาดีไอ้โอ้ยฮะ
ของไอ้เฮ็ดแล้ว
เขา
โอ้เจ๊
อาอาหารทิ้งตัวอาหารทิ้งตัว
ซื้อมาสองโลเฮ็ด
อ่านสิ่งตัวได้เนาะ
ครับครับ
ขอบคุณครับ
มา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 ลองเบิ่ง
นี่นี่ไอ้
ไว้กินนั่นที่คือทอดเบาเอียดเนาะ
นี่นี่
โอ้ยมัน
โอ้ยหักมันยังไง
ไม่แต่เกียบวันนี้เนาะเมื่อสะดอก
อุ้ย
อืมอันไหนมันมันเนี่ย
ไปไหน ฝีมือเฮ็ดเจ้า
เนี่ย ได้โอ้แน่นอนอีหลีวะ โคตรโคตรอะสุดยอดสุดยอด
เนี่ยว่าแท้ปะเนี่ย
บ่แท้ได้เลยครับ เจ้าคือเบิ่งว่า ผมเห็นน้ำจิ้มนี่เพี้ยเต็มหม้อนี่ มันเหลืออยู่น้ำเหนียว เสื้อเนี่ยนุ่มโจบ้าวโจนุ่มโจให้เนี่ยให้เงินไปสามพัน
เนี่ยนิ่มๆอ่ะ
ครับ ของแท้เลยพอปามนะเฮ็ดน้ำจิ้มนี่เอาขึ้นเต็มเพี้ย
สุดยอดเลยน้ำจิ้ม
มันเหลืออยู่น้ำนี่เจ้าคือเบิ่งเอาแม่นว่าอาจารย์สุขุมแม่นว่าแซ่บบ่ครับ
กันเนื้อวัวแท้เนี่ยเขาจะเขียนไว้
นี่วางนี่ครับ
เนี่ยว่าข้าวไหม
เนื้อวัวแท้
เนาะ
นี่
มันนุ่มๆเนาะ
อันมึงได้ไม่ได้เขียนคำว่าแท้เนี่ยมันเป็นของแท้
ขนาดว่ากินเราเลยเนี่ย
เอาสาธิตนะ
นี่
มันคือเนี่ยงัวหน่อยนะแบบค่อยๆเลย เนื้อวัวแท้ว่าแต่ห่วย
อันไหนอันไหนแทบอ่ะเนี่ย
แสดงว่าร้านของปลอมด้วยนี่วะ
โอ้ยเอามือซะดอกอืม
โอ้ย
อ๋อ อ๋อที่ว่าวัดวัดกันที่ว่าฝ่ายซื้อๆมันบอก
เอา
เห็นเห็นคนแต่ล่องเพชรว่าอันกล้วยไม้เพิ่นไม่ได้งามๆแมว
เนี่ย
ยังก็พอพันนักกินครับเด้อ
คักหลาย คักหลาย
ว้ายจนว่าจนว่าพันตาตี
ดอก ขึ้นว่าสันสีอุ้ย
พอพันนักกินครับ
พออยู่พออยู่สองสามมื้อ
เออ
นอนกินเหรอ
แมน
แมงบุงอ่ะสิมี
มันลงเร็วเลยนะ
ตัวใหญ่ไหมสิมีตัวได้ไหม
ไอ้ไอ้ไอ้ดอกเขียวเขียวๆนั่นบอก
ลงเร็วเด้อ งูเขียวๆใหญ่
อืม
ว้ามันมาคักแต่ได้ดอกไม้
หาอยู่จางอยู่สิ
แมงบงก็เล่นแมงบงไง
ยังสั่นยึกยึกยึก
สดๆเลยครับนี่
มันก็เล่นใหญ่นั่น
ยึกอยู่ไหมเนาะ
เขาเอิ้นอหย่างก็แม่งบ่งกี่เล่นบอก
มันมักใบมันมัก
อยู่อยู่อยู่หลังรถเจ้า
ก็เล่น มันมักใบบอน
โจ้นี่ผมมากไอ้นั่นเนี่ย
แมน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 
ใบบอนใบอัน
มาก
ราคาแพงๆมากหลาย
มันกัดแบบ ไอ้นี่เลยล่ะ
อ้วนข้างเลย
มันเบิดเขาจองไว้ มันเบิดเขาไปที่หลังเขา
มะพร้าวนะ
มะพร้าว
พูดน่ะมันยังวุ้เนี่ย
ป้าบ่ได้ฟังลำเพิ่นโดน
นี่
คือเขาละเอามาหันไหมพูดน่ะ
นะ อืม พี่น้องเอ้ย
โอ้นี่เด้ พ้นแล้วพ้นแล้วพ้นแล้ว
พี่น้องครับเอ้ย ติดมัน
ยังนี่อ๋อ เดี๋ยวต้องมาหายมา
มาหากินเป็นบ่มาหาเนี่ย
หากินถึงมองหากินอยู่หั่นเดียว
กินเป็นปะบัว
ฮะว่าเรากินเป็นอยู่บ่
กินเป็นบ่เลยฮะบ่คือดอก
ขันอะไรเนี่ย
ที่จริงแล้วอันนี้ออกยากแจ้ง
เอาละพ่อแม่เอ้ย
เอาไหน
ล้างหัน
ตั้งนี่แหละ
หันปาดกันกัน
คันมันแจ้งหลายอย่างไร
โอ้มันบรรยากาศดีหน่อยเนาะบรรยากาศดีว่ะ
ครับครับ แจ้งหลายอย่างไร
ดีครับ มันกลางตรงหน้าดิ
หันใจแซ่บ
ครับ แมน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 
โรคไข้ไข้เจ็บกะเนาะ
ค่อยหัน โยหันโยหัน
สุดยอดเลยวะ
เดี๋ยวยังน้อยนุ่งโจกก็สิถมเบิดครับ
เพื่อเจ้านี่
ได้เป็น
ครับ
ว่านั่นบ่ต้องไปห่วงอีหยังเกิดชาตินี้จวดอย่างเดียวแล้วว่า
อาณาจักรขึ้นนี่ ตอนนี้
แน่นมวนอย่างเดียวไอ้
นี่ครับ นี่ครับ
คิดอิหยังมากมายมนุษย์เฮาตายไป
ดีใจเด้ดีใจเด้
เดี๋ยว
เผาถิ่มซื่อ
มาตุ่ม
มาหาจุจักบาทวะเนาะเรากินบ่เนาะเอาก้อยเด้อหมอลำเด้อพี่น้องเด้อ
ซอยจุซอยจุ
ซอยจูโอเหลี่ยมตานี่เด้อไอ้เด้อ
แมนแมนครับ นี่จะสิ
โอ้ยมวนในบรรยากาศเดี๋ยวนี้บ่ได้พ่อโดนแล้วเด้อบรรยากาศหมอลำเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ นี่เขาเอิ้นมันบักพร้าวมันบักพร้าว
เป็นไง มันเราข้าว
แมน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 
เป็นยังไงลองเลย
กินคำใหญ่ๆครับ
โทษ
หน้าหนาว เจ้าเสียงหมอลำ
นะครับ
เออ
โอ้โหอ่ามือใครเนี่ย มือใครเนาะคือเป็นแต่แซ่บแต่เนาะ
อ่าคือโคเล่โคเล่โคเล่
อ้า
บักเผาบักเผา
ปอยฝ่ายมาลัยพรจุครับจุโอ้โอ้โหครับ สุดยอดตามด้วยผักสด
มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
เนี่ย
นี่แหละครับ เป็นยังไงครับคุณปอยฝ่าย
ผมแซ่บผมหวานในข้อลงไปแบบ
อืมเนื้อแท้มันบ่
เนื้อแท้
นุ่มบ่เข้า
เนื้อแท้
มันพลอยภาษาอีสานบ้านเราว่ามันพลอย
เนื้อยังก่อน เนื้อยังเนี่ย
เนื้อเนื้อเขาเอิ้นว่าเนื้อเนื้อมันบักพร้าว
ว่า
เนื้อมันบักพร้าว
เพราะเป็นอย่างว่าสิเนื้อแท้ที่กินอยู่นี่
แม่นครับบ่แม่นเนื้อวัวนะครับ
ไอ้บอลว่ายังก่อนร้านเนื้อขายเนื้อวัวปะ
อืมมันมีสองร้านร้านหนึ่งเขียนว่าเนื้อวัว อ่าจำหน่ายเนื้อวัวว่าท่าน
เออ
ร้านที่สองไปเขาเขียนว่าเนื้อวัวแท้ว่าท่านโอ้ยอันไหนแท้นอเนี่ย
ร้านละ เนื้อวัวแท้
อันนี้ก็จะโอ้โหพี่น้องเบิ่งดูเนี่ยมันบ่ธรรมดาเลยครับอ่าติดมันในจังหน่อยโอ้โหครับสุดยอดเลย นี่ผู้จัดให้
เก็บครับว่าปามนาจครับจัดให้พี่ปล่อยไฟ
อ่า พี่ไส้ของอันเบาโจ
ครับพี่พี่ใส่ไงนุ่มโจ
บอสโจ เอ้าปล่อยไฟคำต่อไป
ฟังหมอลำไปนะ
จุดเนี่ย
ฟังหมอลำไปน้ำสาวหน่อยเพชรบานแพง
กินกินหนุ่มเลยไอ้
แน่นอน
นี่ที่ผมหาไหนเนี่ย
ไปกินจุไปอืม
เฮ้ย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 ไม่ได้พ่อบรรยากาศโดนเลย
ความสุขมันอยู่นี่ละ
บ่แม่นเมาเด้นี่แซ่บเนื้อวัว
บ่บ่มีบ่มีเหล่าครับบ่มีเหล่า
บ่มีเหล้าบ่มีเหล้า
แมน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 
มีแต่น้ำดื่มธรรมดา
แมน
คนเคยเมาเหรอเฮ็ดแอวมันก็เมาเหรอ
แม่น
แมน
คือคนอีสานบ้านเฮามัน
อ่ะลองทำทาเมาให้เบิ่งเนี่ย อะไรไงไอ้แซ่บมามื้อเนี่ย
ไม่บ่ได้บ่อยเป็นโดดแล้วมันล่ะ
เออ อ่ะ
เออ
หมาลำมวนมา
มัน
นี่
บ่ยายแหลม
พี่น้อง
ว่าแล้ว
อย่าไอ้
กินเราว่าแล้ว
อย่าไอ้อย่า
นี่แหละบอกว่าอยากกินอยากกินก็กินแล้วก็ให้ยังสิแล้ว
รอกันบ่เห็นกันโดน
อุ้ยดีใจดีใจได้เห็นกัน
โอ้ดีใจเนาะกินได้ไรวันนี้ไหมแซ่บ
นี่แล้ว
เออมื้อนี้รสชาติได้
เด็ดครับเด็ด มันนุ่มมันนุ่มมันนุ่ม
ผงกับของแท้เฮ็ดเองมือเด้ว่าตลาดเด้แซ่บ
แก
ก็ซอสเอง
สุดยอดเลยเนี่ยไอ้เนี่ยนี่นี่นี่เออ ตอนนี้
ปลา
แมนนี่ครับ เขาเอิ้นว่าเนื้อเนื้อมันบักเผา
ของแท้เด้ของแท้
มันที่นุ่มจำมันที่จั่ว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 แล้วคือคือจัง
ว่าได้ไปดอกร้านข้าวต้มแหละ
อิ่มอยู่นี่แหล้วมา
แล้วมองนี้ละแล้วมองนี้ละแล้วมองนี้ละ
อิ่มไปฮอดเที่ยงอยู่เขาวเศร้าก็จะมากินดอก
เอาแต่เนื้องัวนี่แซ่บอีหลี
ครับ
แมน
มันคือเนื้อวัวกรุงเทพเอาไปจากภาคอีสานวันนี้บางหัน
แมน
บ้านเฮามันกินหญ้าเนี่ย
เออ
แม่นครับ
แต่ว่าไปฮอดบุญเขาเอาขนมปังป้อนเนี่ย
มันคนละ มันคนละอย่างนะครับมันคนละอย่างเลย
เอาขนมปังป้อน
เอ๊ะ
แมนแมนครับ
แม่น
มัน
ขนมปังผสม
มันเลยเป็นทำไม
แมนผสมกับอาหาร
เอาเนื้อกับ
ให้กินก่อนเขาด้วยค่ะ
เอ่อส่วนใหญ่จะเป็นหัวอาหารเนาะ
เอ้า
เฮ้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 
ไม่รู้จะกลับก่อน ครับ ทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัย
ครับครับครับโชคดีครับ
เฮ้ย
FC แฟนคลับ
ช่วย กลับได้เหรอ
อันนี้ส่งส่งผักให้ทีมงานวัน
กลับกลับได้จริงเหรอ
มาเรียกทีมงานคู่นี้มี
กลับลง
อืม
เดียว เธออย่าไปปล่อยป่ามันนะจะไม่
เมื่อวานเอามาให้ประมาณสัก
จะไม่ไปแล้วนะ
เกือบร้อยโลอะ
ลมสักลมสัก
เมื่อวานเอาเมื่อวานเอาผักมาส่งมีไปฝ่ายนี่ไหมเอาผักมาส่งเกือบร้อยโล
โอเค โอเคเริ่มเริ่มโชคดีปีใหม่
เท่าแก่ใหญ่ขายผักในภาคอีสานมาจากลมศักดิ์แล้วเนี่ย
ครับครับ
รู้จักกัน
ครับโชคดีครับ
เดี๋ยวหนึ่งกุมภาเราโทรหา เพราะว่าวันวันเกิด เออ เออเดี๋ยวจะทำขนมจีนเลี้ยงทีมงาน
เออไว้ตรงนี้พอดีเลย
โอเค
พอดีเลยนะ
แล้วโทรคุยกัน เอ้าอาทิตย์มันอะไรมันกินไปเหรอ
ปลาปลากินหมดวะ
กินกินได้เบิดได้เบิดได้เบิด
แก้วแก้ววิวเรา
แม่นแม่น
นี่นี่ไอ้ไฟไอ้ไฟไอ้ไฟนี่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 แนวแสบแนวแสบ
เออ อะไรอีกละ
เอา
บักบกบักบก
ไข่หลังไข่หลังไข่หลัง
อันนี้บักบก
เออ
ตับตัวนี้บ่
บอกว่าไม่ตามนั้น
บ่บักบกครับบักบก
บักกระบกไหม
เออ
บักบกไหมปลาแน่นอนเลยว่ะ ครับ บ่แน่นอนแน่นอน ผมเคยเห็นแต่ในตำนานครับ แต่ว่ามื้อมื้อนี้ของแท้เลยว่ามากินไม่อายไหมว่า
อืม ผักกับผักสดๆปลอดสารพิษพี่น้อง
ผักซี่มาจากไหนมาจากสวนครับ สวนแม่ภาพ คุณแม่สุภาพแม่
อ๋อ
แม่เราปลูกเอง
ผมนี่ล่ะ
เจ้
แม่เราปลูกเองแม่
โอ้แม่ภาพแล้วปลูกเอง
แม่ครับแม่ของบอโจนี่แหละนี่พี่ชายไงเพื่อน
บาท
นี่
เราปลูกเอง
เอ้ยของแท้เลยวันนี้แม่
ป้าดเห็นได้กินได้ปะนี่มันก็ดีใจแท้เหรอ
เออ
บ่คิดว่าดี
มันต้องทากินนี้กินนี่ดีเดี๋ยวนี้
เออ
กินแน่นเขาเลยเหรอ
ดีใจแห้งเห็นกินได้ปะนี่ไหม
เอาครับมอดโชว์
มา
เมื่อเมื่อเข้าไปอันมาในโอเอบ่มีเนาะ
บ่
เขากินได้อันนี้เนาะลืมเนาะ
มันหอยแห้งอีหลีเด้แต่กี้ผมกินเนื้อบ่เป็นเนี่ยผมไปอยู่เสียงอีสาน มีทีมงานเสียงอีสานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีนักร้องนักแสดง เขาพาผมกินซอยจุย่ำดึก ผมคนโคราช ตอนนั้นก็เว่าอีสานบ่ทันได้ถนัดนำเนี้ยมันยังเว้าโคราชอยู่กับตากระเติงอยู่
เออ
เขาพากินนี่ผมบ่กล้ากินนี่แหละ
เพราะว่าอย่างคือคือบ่ถนัดเลย
มันมันบ่ถนัด เพราะว่าส่วนใหญ่โคราชนี่ จะจะบ่ค่อยกินแบบนี้
แมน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 
แต่ว่าพอไปอยู่ตรงนั้น โอ้เขาพากิน ที่แรกบ่กล้ากินพอกินแล้วเอ้ามันแซ่บนะเนี่ยเชื่อแล้ว
ถึกใจ วันนี้ยอมรับว่าว่าเนื้อ
พออีหลี
อุ้ยคำไหม
ไปเลย
ม่วนใส่เลยบ่เนี่ย
คนอีสานเนาะ
อ้วนถึกใจถึกใจ
ครับครับครับ